อ๋อ เอวี่ ไปทำงาน เอาของขวัญไปส่ง ไม่ เอาได้นายต้องไปทำงานที่ร้านไฟไหนไม่ ไฟไหนไฟดีนะเฮวี่ นี่มานี่กัน ฉันจะแก้นิสัยของแกเองเอวี่ ถึงเวลาแล้วมันไปทำใช่ไหม นี่ไปไปไป ไปก็ได้ แล้วคนสบายไปหมด โอเคเสร็จแล้ว งั้นแกก็ไปได้เลยเอวี่ เอาละนะ ผมแล้ว คลิปต้นฉบับโดยโอเว่นคิงดอมแล้วเสียงเฮวี่อาจจะเปลี่ยนไปเพราะไม่ได้พากมันมานาน หูมาแล้ว มาที่งาน ร้านไฟนาแอน มาแล้ว ฉันมาแล้ว พอดีเป็นสดจะบอกให้มาสมัครงานที่นี่ งั้นมีงานอะไรให้ผมทำบ้างครับ หมวกพนักงานเฝ้ายาม โอเคงั้นไปเลยไหมครับ โอ้นี่มันหุ่นมาสคอตเนี่ย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย เริ่มงานอะไรดีกว่า งานอะไรให้ฉันทำบ้างนะ โอ้ย เป็นก้อนได้เหรอเนี่ย อ๋อเจ๋งเลย อ๋อตัวอะไรเนี่ย นู่นที่สูง เย่ เฮ้ย มันหายไปไหนอ่ะ ฮะ งั้นเราก็ไปดีกว่า เฮ้ย ไปไหนกันแล้วนะ มันปิดแม่งเลย โอ้ห้องล็อกหมดเลย ห้องที่สาม มันยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ย โอ้ยมันหายไปอีกตัวแล้ว เฮ้ยปิด นะ อ้าว นี่ปิด อ้าว เอาไม่ นี่นะ ฉันต้องมาแทนเลย ห้องที่สี่ มันออกมากันแล้ว ฮะ มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ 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 ไม่ดีมาแล้ว <laughs> ไปกันเลย ได้เวลา ตี 5แล้ววันที่ 5วะ นอนแม่งเลย มันหลับไปแล้ว นี่แน่ปิดไฟแม่งเลย เอา เฮ้ย จิบหายแล้วไฟมันดับแล้วเนี่ย ไปไปโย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  6 โมง โอ้ดูมันทำเฮ้ยมึงตาย เฮ้ย ดูสิ่งที่มันทำเลยเจ้าของ มันเป็นแผล อะ เงาเงาเงาอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ ช่องโอเว่นคิงดอม และผมด้วยนะครับ